ตรีประพัฒน์ ภพสุวรรณผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ให้การต้อนรับพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกและคณะในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยพร้อมทั้งรับฟังการบรรยายสรุปและมอบนโยบายการปฏิบัติงานที่สำคัญเพื่อให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของหน่วยณห้องประชุมพญามังรายมณฑลทหารบกที่ 37 ค่ายเมงรายมหาราชจังหวัดเชียงราย
ทางนี้ทางด้านผู้บัญชาการทหารบกและคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพบปะให้กำลังใจแก่หน่วยทหารที่ประจำการตามแนวชายแดนค่ะพร้อมอวยพรปีใหม่กำลังพลที่ปฏิบัติงานกองกำลังป้องกันชายแดนและหน่วยทหารในพื้นที่ภาคเหนือโดยมีผู้บังคับหน่วยฝ่ายอำนวยการและสมาคมแม่บ้านทหารบกร่วมคณะครั้งนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะครับได้เดินทางไปตรวจติดตามการปฏิบัติงานของมณฑลทหารบกที่ 37 ค่ายเมงรายมหาราชซึ่งค่ายทหารแห่งนี้ถือเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญของชาวล้านนาและประวัติศาสตร์ทางทหารมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อาทิศาลารอยพระบาทพระมหาเจดีย์เหล็กพุทธบูชาพิพิธภัณฑ์ทหารและโครงการทหารพันดีนะครับ